เอานะฮะจบแล้วจบแล้ว มาแค่เพลงเดียวพอแล้วที่ เอาอีกเหรอ วันนี้เตรียมเพลงมาเยอะมากนะครับ ประมาณ84เพลงนะครับ แต่ว่าเขาให้ร้องไม่กี่เพลงนะฮะวันนี้ก็ รอนานไหมใครมานานกันยัง มีแรงไหวไหม โยกยาว10เพลงเลยได้ป่ะ โอเคนะ ผมไม่เชื่อหรอกเพราะว่าตะกี้พี่เขาแซวว่าโอ้ยแฟนคลับท่านนี้ไม่มีวัยรุ่นเลยเหรอ ผมนี่อยากจะปกป้องเหลือเกิน อยากจะกระโดดเข้าไปปกป้องบอกว่าพี่ช่วยดูดีๆพี่ เขายังเป็นพี่อยู่ ต้องเรียกเขาว่าคุณพี่ พี่แม่นิดเดียว อ่ะเพลงต่อไปนะฮะหลายๆคนวันนี้ขอบคุณมากที่ช่วยกันร้องนะฮะช่วยกัน ทำวินาทีให้มีคุณค่าที่สุดนะฮะอย่ามายิงยโสใส่กันนะไม่เอานะวันนี้นะร้องได้ช่วยกันร้องด้วยครับเพลงต่อไปครับมาเลยครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับขอเสียงให้กับพี่ๆวง Season 5หน่อยฮะ ไม่มา โยกต่อโยกต่อ รักที่เห็นที่พบก็มีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทำอะไรส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ก็อย่าเพิ่งไป ฉันเชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันแต่เชื่อไหม หัวใจมีมากกว่านั้น เรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มี อยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงไหน เดินเข้ามา เข้ามาโอ้ ได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมาจะได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาคนลองเอามาลองมาอยู่ตรงนี้เธอเชื่อไหม หัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหม ว่ารักของฉัน นั้นมีจริงขอสักคนที่มี อยู่ในนั้น ตรงกับฉันมาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ไหน โอ้ วันนี้ใครที่ช่วยร้องนะวันนี้ผมมีของขวัญมาแจก ที่รอแก้วนะครับ ไม่ใช่นะเป็นท่อน เอานะฮะท่อนนี้นะฮะใครร้องดังฮะ มา อยาก แสดงว่ารู้แสดงว่ารู้ ยกมือก่อนโบกมือทักทายก่อน เหมือนเพิ่งเจอกันครั้งแรกซึ่งคนที่มี
หัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉัน
โอ้ยชอบกันหมดเลยแยกไม่ถูกแล้ว I just wanna be ได้ยินไหม ตรงที่ไหน ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงนี้ ที่มีสัก100 อันไหมฮะ อยากแจกทุกคนเลยอะ ขอเสียงดังๆให้กับตัวเองหน่อยครับวันนี้ สุดยอดมาก อยากแจกทุกคนเลยแต่ว่าแบบมันมีแค่กี่อันนะ10 อันเท่านั้นนะครับเพราะว่า10 อันที่ผมแจกไปเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวมีถ่ายรูปร่วมกันอีกนะครับ อันนี้คือจะถ่ายทำสารคดีหรือว่าอะไรเนี่ย ทำไมกล้องมันเยอะขนาดนี้พี่ จะไปลงไหนเนี่ย เคเบิล YouTube ใครไปลง YouTube ช่วยตัดอะไรที่มันแย่ๆออกไปด้วยนะครับ ที่เนื้อเพลงที่มันร้องผมร้องผิดนิดช่วยตัดออกไปด้วยนะครับรบกวนช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะฮะอ่ะเพลงต่อไปครับ